สวัสดีครับ ผมแมงจากช่อง Mank Smile นะครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Dragonnest สอง Evolution นะครับ หลังจากห่างหางไปนานตั้งแต่ที่ผมลงคลิป อาร์ Seadragon ไปนะครับผม เพราะว่าช่วงนี้ยังไม่มีดันใหม่เข้ามาเนาะ เดี๋ยวรอทางค่ายใหม่ที่เขาเพิ่งย้ายกลับไปเนี่ย อัปเดตก่อนเนาะ แล้วมาดูกันว่าดันใหม่เนี่ยจะเป็นดันอะไร แล้วก็ความยากประมาณไหนนะครับ ดังนั้นระหว่างนี้คลิปนี้ตามปกเลย ผมจะมาพูดถึง damage ของ Inquis- Inquisitor กัน ก็คือไอ้พระสาย damage นี่เอง ซึ่งพระสาย damage เนี่ยแบ่งออกเป็นทั้งหมดสองธาตุนะครับ ตามที่เพื่อนๆรู้กันอยู่แล้วเนาะ ซึ่งก็คือมีธาตุมืดและธาตุไฟนะครับผม สองธาตุนี้นะ ที่ Inquisitor จะเล่นได้นะครับผม ส่วนตัวผมมองว่าทั้งสองธาตุต้องบอกก่อนนะ ส่วนตัวมองว่าทั้งสองธาตุ damage โดยรวมเท่าเท่ากันนะครับ เพราะผมเคยเล่นทั้งสองธาตุแล้ว ถ้าเพื่อนๆเคยดูเนี่ย ตั้งแต่ dungeon แรกจนถึง dungeon สุดท้ายที่ยังไม่รวมกับไอ Seadragon เนาะ ผมเล่นธาตุไฟมาก่อน แล้วหลังจากนั้นผมค่อยเปลี่ยนมาเป็นธาตุมืด ถามว่าทำไมผมถึงเปลี่ยนมามาเป็นธาตุมืด เดี๋ยวมาดูกันครับ เดี๋ยวผมจะขอพูดสำหรับธาตุไฟก่อนละกันก่อนที่จะเป็นธาตุมืดนะครับผม ธาตุไฟเนี่ย เดี๋ยวเรามาปรับเป็นธาตุไฟก่อน อ่า เพื่อนๆไม่ต้องดูตัว damage นะครับ ตัว damage ในในคลิปที่ผมจะให้ดู แต่ธาตุไฟเนี่ย เพราะว่าอะไรที่ไม่ให้ดู เพราะว่าผมไม่ได้ เขาเรียกว่าอะไรดี ไม่ได้ อืม ไม่ได้ set skill หรือเซตอุปกรณ์เป็นฝั่งธาตุไฟนะ ดังนั้นจะดู damage ไม่ได้ แต่ให้ดูความสามารถของมัน แล้วก็พวก Active Skill ต่างๆนะครับ เดี๋ยวผมขอใส่ Dragon Rune ให้มันเป็นธาตุไฟแป๊บหนึ่ง จะได้เปิดธาตุไฟได้สบายหน่อย อืม ถอดทั้งหมดละกัน แล้วก็เป็นธาตุไฟ ยังไม่ได้ฝังธาตุไฟ ฝังเข้าไป ที่ยังไม่ได้ฝัง เดี๋ยวเอาให้ครบก่อน ชึบ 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 อ่ะ แล้วก็มีตรงไหนอีกไหมที่เป็นธาตุไฟบ้าง โอเค อันนี้แล้วกัน น่าจะครบแล้ว เดี๋ยวผมขอบันทึกก่อน อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ skill ตอนนี้ skill ธาตุไฟเปิดแล้ว ทั้งหมดทุก skill เนาะ ใช่ ทั้งหมดทุก skill เลย อ่ะ เดี๋ยวผมจะมาติดตั้ง skill ให้ครับ สำหรับธาตุไฟนะครับ ที่ผมแนะนำที่ผมเคยเล่นมาทั้งหมดนะ ผมใช้ใช้ skill ฝั่ง Inquisitor หนึ่ง skill ก็คือ skill เมื่อกี้นี้นะ อ่า แล้วก็มาเป็น skill สองอันนี้ที่ผมใช้ แล้วอีกอันหนึ่งก็จะเป็น อื พื้นไฟก็ได้เหมือนกันกับของผม ความจริงผมจะใช้นี่แต่ผมไม่ได้อัพ มี skill นี้นะ หรือจะใช้พื้นไฟแทนก็ได้ ซึ่งหลังๆพื้นไฟก็แรงแล้ว แล้วก็อีก skill หนึ่งตามนี้เลย แบบนี้เลยนะครับ แต่อย่างที่บอกไป ถ้าผมไม่ใช้พื้นไฟอ่ะ ผมจะใช้ skill นี้นะ ไอ้ skill E Device Light เนี่ย มันจะคล้ายๆกับระเบิดเหมือนกัน คล้ายๆกับ skill ไอ้ ไอ้ไฟฟ้าช็อตอันเนี้ย คล้ายๆกัน ดังนั้น ตอนนี้ตามที่นี่อยู่ แบบนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ แต่อีกแบบหนึ่งนะ อีกสายหนึ่งก็จะเป็นสายที่ใช้เสานี้เพิ่ม damage ได้เหมือนกันนะครับ เป็นเสาไฟเหมือนกันนะ นี่คือข้อดีของสายไฟอย่างหนึ่งคือเขาจะใช้เสาช็อตของเซนได้ด้วย ซึ่งมันจะเพิ่มอะไรครับ เพื่อนๆลองอ่านความสามารถของธาตุไฟนะ มันจะเพิ่ม damage ให้ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ด้วยเวลาเราปาเสาไฟลงไปนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดูก่อน วิธีการใช้ ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะวางพื้นไฟเนาะ แล้วก็ช็อตแบบนี้ เพื่อนๆสังเกตที่ cooldown ของ skill พวกนั้นกับ skill นี้นะครับ เห็นไหมว่าสกู cooldown มันมาไวมาก แล้วเราก็จะใช้ skill ต่อเนื่องได้เรื่อยๆ มาอย่างนี้ เพราะว่ามันจะมียิ่งเราใช้ skill แรกที่ผมตั้งไว้เป็น skill แรกเห็นไหมครับ ยิ่งใช้ skill แรกเท่าไหร่มันก็จะลด cooldown ให้กับ skill ที่สองด้วย อะไรประมาณนี้ครับ ซึ่งมันก็จะใช้แบบนี้รัวๆได้ตลอดเวลานะครับ แล้วก็ skill นี้มันค่อนข้างแรงมากเลยนะ <laughs> ซึ่งเมื่อกี้นี้ผมไปใช้อยู่ตรงนั้นมันก็เลยเหมือนจะเป็น bug ไม่เห็น damage สักเท่าไหร่นะ อืม ซึ่งมันแรงและมันเร็ว แค่ว่า อ่ะ อันนี้คือโดย โดยรวมของธาตุไฟนะ ถ้าสังเกตดีๆ ผมจะใช้ skill ค่อนข้างที่จะรัว รัวเลย อ่า เนี่ย โดยเฉพาะสอง skill หลักเนี่ย รัวๆเลย แล้วก็ อ่ะ เก็บ stack เสร็จปุ๊บ เราก็ทำ damage ต่อได้ แล้วก็เนี่ย อย่าง skill ของ Inquisitor เห็นไหมครับ skill สุดท้ายที่ผมใช้เมื่อกี้ไอ้กางเขนน่ะ มันก็จะเพิ่มไอ้ตัว อ่า ผมเรียกมัน bubble เนาะ ถ้าตามที่เคยบอกไป มันคือสร้างให้ทำ damage แรงขึ้น วางพื้นก็จะแรงขึ้นนะครับ หรือช็อตสายฟ้า skill เนี้ยก็จะแรงขึ้นถ้าสมมติเรามี bubble นะ อ่า ดังนั้นวิธีสังเกต bubble อยู่มุมขวา เอ้ย มุมซ้ายบนใต้หลอดเลือดเห็นไหมครับ เป็นรูปสายฟ้า เดี๋ยวผมจะใช้ skill ก่อน เดี๋ยวขอ reset cooldown แป๊บหนึ่งแล้วกัน อ่ะ ใช้ skill วางพื้นมันจะใช้ bubble ไปสี่ แล้วมันก็จะแรงขึ้นกว่าที่เราไม่ใช้ bubble นะครับ อย่าง bubble เจ็ด ผมใช้ skill ช็อตสายฟ้า ก็จะแรงกว่าที่เราไม่ใช้ bubble นะครับ แล้วก็ bubble เก็บยังไงได้บ้าง ก็คือ skill ของ Inquisitor นี่ครับ เห็นไหมว่าเก็บ bubble ได้เยอะมากเลยแป๊บเดียว กับ skill ทั่วไปสอง skill นี้ครับ bubble มันก็จะออกมา อ่า เดี๋ยวผม reset cooldown แล้วก็วางพื้น ก็ใช้ก็จะแรงกว่านะครับ อันนี้คือสายไฟ สังเกตจะรัวๆนะ อ่า แต่แน่นอนว่าธาตุมืด ความ ความรัวๆ ความเร็วๆของมันจะลดลงครับ แต่แลกมาด้วย damage ที่หนักหน่วงขึ้นต่อฮิตแทน อ่า คราวนี้มาดูธาตุมืดกันบ้างนะครับ Dragon Rune เนี่ยผมขอถอดออกทั้งหมดก่อน ขณะต่อสู้ โอเค ผมออกเสร็จสิ้นก่อน ถอดทั้งหมด คราวนี้ผมมาฝังธาตุมืดบ้าง เดี๋ยวขอใช้เวลาจะใช้เวลาแป๊บหนึ่งนะ ที่ยังไม่ฝังก็มาสิจ๊ะ โอเค แล้วก็อันนี้ หมุนหมุน ขึ้นไปบันทึก โอเค นี่คือธาตุมืดนะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนให้ ให้ดูฝั่ง skill ธาตุมืด อ่า คราวนี้ skill ที่ผมใช้บ้างล่ะ ฝั่งธาตุมืดผมใช้อะไรบ้าง ผมติดตั้ง skill แป๊บหนึ่ง ต่างกันแค่เมื่อกี้นี้นะที่ผมบอก ก็คือ skill ธาตุไฟผมจะใช้นี้เป็นหลักที่ผมไม่ได้อัพมาเพราะผมเปลี่ยนสายแล้ว อ่า แต่คราวนี้ต่างกันแค่จาก skill นั้น ผมจะเปลี่ยนเป็น skill นี้ครับ อ่ะ เท่านี้เองเลย ส่วน skill นี้ก็จะไม่ได้ใช้ละ skill ไม้กางเขน เพราะว่าอะไร ต้องบอกอย่างนี้ครับ เดี๋ยวผมลองให้เลยแล้วกัน เพราะว่ามันจะค่อนข้างช้ามาก ผมเรียกบอสมาก่อน ไอเนี้ย สังเกตไหมครับ มันช้ามาก แต่ถามว่ามันแรงไหม มันก็แรงแหละ แต่มัน มันเสียจังหวะมากๆเลย มันเก็บ bubble ได้ไหม เก็บได้ มันเสียจังหวะสำหรับ สำหรับที่ผมจะทำ combo เนาะ อันนี้แล้วแต่ความถนัดของใครของมันนะครับ แต่ส่วนตัวผมไม่ใช้ ผมใช้อันนี้แทน อ่ะ แล้วก็พื้น ถามว่ายังใช้ ทำไมยังใช้อยู่ เพื่อสังเกตนะครับ ความข้อดีของพื้นธาตุมืดคือมันจะทำให้เรา move speed ไม่ใช่ move speed สิ action speed กับการโจมตีเนี่ย ความเร็ว speed เนี่ย เอ ที เค speed เนี่ย รัวๆ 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 อ่ะ เนี่ย คราวนี้พอ buff หมดแล้วมันก็จะ มันก็จะช้าลงแล้ว อืม แต่ทุกครั้งที่มันวางพื้น มันก็จะช็อตได้ค่อนข้าง เอ้ย มันก็จะตีค่อนข้างรัวกว่านะครับ อืม แต่เพื่อนๆสังเกตดีๆ bubble ขึ้นช้า skill กว่าจะออก skill สอง skill แรกจากที่ผมกดใช้รัวๆในธาตุไฟ มันก็จะเนี่ยประมาณ แปด วิกดได้ทีหนึ่ง ไอ้นั่น สิบสาม สิบสี่ วิกดได้ทีหนึ่ง อ่า นี่คือข้อที่เราจะต้องแลกมากับ damage ที่เป็นตัวหนักๆมากขึ้น ก็คือ damage แต่ละอันเนี่ยมันจะหนักหน่วงขึ้น ถ้าสังเกตดีๆ คือ skill แรก skill สองเนี่ย อันเนี้ยขึ้นหมื่นสองหมื่น หมื่นสองหมื่น แต่เมื่อกี้นี้ก็คือหมื่นต้นๆ อะไรประมาณนี้ครับ แต่นี่คือเกือบ สองหมื่น สองหมื่น รัวๆ อยู่ตลอดเวลา อ่า ดังนั้นเพื่อนๆลองย้อนกลับไปดูก็ได้นะครับว่ามันประมาณไหนเนาะ เนี่ย อ่ะ อย่างเงี้ย สองหมื่น กว่า สองหมื่น กว่า อะไรประมาณนี้ แต่ว่าธาตุไฟอย่างที่บอกไปเมื่อกี้นี้ผมของยังไม่ได้ใส่เนาะ ก็เลยจะดูอะไรเท่าไหร่ไม่ได้ แต่ตามที่เคย test มาแล้วเนี่ย ธาตุไฟ damage จะน้อยกว่าประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยจากความรู้สึกที่ที่มองต่อฮิตนะครับผม แต่แน่นอนว่ามันจะแลกมาด้วย damage โดยรวม มันจะเท่าๆกันหมดเลย ธาตุไฟแค่รัวๆๆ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 มันก็จะเท่ากับธาตุมืดที่นานๆตีทีนานๆตีทีแต่ฮิตหนัก คราวนี้ขึ้นอยู่ที่เพื่อนๆแล้วว่าเราจะเน้นไปในทางไหนอยากเล่นมันๆ มันๆแบบว่ารัวๆกด skill รัวๆก็เล่นธาตุไฟนะครับ อยากเล่น damage หนักๆเห็น damage เป็นตัวใหญ่ๆเลย เพราะผมเคยใช้ไอ้ skill เนี้ย เคยเคยเห็นขึ้นมาก็คือตุ้มทีหนึ่งสามแสนเลยก็มีก็คือไอ้ฮิตสุดท้ายนะแต่ฮิตต่อต่อฮิตแรกๆก็คือแสนกว่าแสนกว่าแสนกว่าแล้วก็สามแสนตู้มทีหนึ่งอาซึ่งมันมันค่อนข้างแรงเลยแล้วมันสะใจด้วยสำหรับคนที่ชอบฝั่งทางนี้เนาะดังนั้นถ้าผมแยกตาม พี ซี เมื่อก่อนมันก็คือฝั่ง ดี พี เอส ก็คือ damage ต่อวิ damage per sec นั่นเอง damage ต่อวิก็คือฝั่งธาตุไฟกับ Burst Damage ก็คือเป็น damage ที่ลงมาเป็นลูกๆตุ้มๆตุ้มๆก็จะรัวๆหน่อยก็จะเป็นฝั่งธาตุมืดนะครับผมก็จะไม่ใช่รัวๆหนักๆหน่อยก็จะเป็นฝั่งธาตุมืดนะครับ ส่วนตัวผมชอบทางธาตุมืดมากกว่าเพราะว่ามันถึงจะช้าแต่มันก็หนักแล้วมันเห็น damage ที่เราเราว้าวด้วยอะไรประมาณนี้ครับแต่แน่นอน damage โดยรวมพอๆกันแน่นอนจากที่ผม test มานะ อืม อาจจะไม่ได้ถูกใจหลายๆคนที่ผมให้เข้ามาดูเพราะผมไม่ได้มีธาตุไฟที่แบบว่าทำของธาตุไฟมาให้ดูด้วยเนาะแต่ เพื่อนๆสามารถกลับย้อนกลับไปดูคลิปต่างๆได้นะเดี๋ยวผมจะแปะตรงนี้ให้เลยขึ้นมาข้างบนตรงนี้ให้เลยนะครับว่ามันมี มันมีแบบไหนบ้างเวลาผมใช้ skill ใช้ combo ยังไงในธาตุไฟนะครับกับอ่าธาตุมืดก็เหมือนกันเดี๋ยวผมจะแปะให้ดูเนี่ยที่แปะขึ้นมาเนี่ยเป็นธาตุมืดเนาะก็คือของ Seadragon เองดังนั้นเพื่อนๆก็สามารถย้อนกลับไปดูใน playlist ได้เลยก็จะเป็น dungeon ทั่วไปปกติเนี่ยก็จะเป็นธาตุไฟที่ผมใช้นะครับ อะไรประมาณนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยเดี๋ยวผมขอโฆษณาแป๊บหนึ่ง สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจจะเติมเงินเกมผ่านระบบมือถือนะครับสามารถติดต่อสปอนเซอร์เราได้เลยนั่นก็คือทางเพจ Elastic Shop นะครับ ซึ่งเขาเปิดทำการมาร่วม สี่ ปีแล้วจดทะเบียนการค้าเรียบร้อยแล้วด้วยหายห่วง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผมและตอนนี้เขาปรับเวลาใหม่เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยสามารถทักไปตาม contact ที่ผมขึ้นตรงนี้ได้เลยนะครับผม โอเคครับผมแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าหวังว่าเขาจะอัป patch มาไวเนาะจะได้มี dungeon ให้เราลงกันผมก็จะได้มีคอนเทนต์อะไรมาดีๆมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูกันครับ แล้วเจอกันครับสวัสดีครับ